อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พระทองแหล่ทั่วโลกอ่ะแน่งแน่งๆอ่ะมือนี้คือมาดอนสวนเนาะครับเนาะปูปูหยาดอนสวนเออปูดวงแก้วเออเจ้าแม่ดวงดีนะครับเนาะเออมาขอโชคขอลาภเพิ่นเออพอทองแหล่กับบ่ได้มาโดนนะครับเนาะมากับหนุ่มอามคนเดิม
นะครับวันนี้
กับเบาหม่องนะครับเนาะ
อามคนเดิมกับพี่คำม่องพ่อทองแหลก
ไป
สวัสดีครับ
คนเดิม นะครับผมสวัสดีครับพี่พี่คำม่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มันนี้เข้ามาไงเฮ้า ไปไหนมันนี่
วันนี้ไปทางไหนเอ้า
ดอนสวนนี่แหล้วเจ้าหูจักดอนสวนอยู่เมืองไหนวะ
บ่เคยมา
แหลก
นี่คืออ่ะสวัสดีครับเบาหม่อง
สวัสดีครับ
ครับ
นี่คืออ่ะสวัสดีครับหนุ่มอามคนเดิม
ครับผมไปพอเอา
ครับไป
ไปไปเดินทางไม่ได้เป็นมังไปเอา บอ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับท่านผู้ชมนะ
ครับ
เรามาขอที่กับศาล
นะ
ปู่ดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดี
ครับ
นะครับวันนี้มากันสามคนเพราะว่ามาวินป้าถอยช่วงนี้ยากให้เกี้ยวเขาอยู่ เพราะว่าไปเกี้ยวเขานะครับเป็นไปตากเขาตากอย่างเพราะว่าเขาต้องเฝ้าเขานะ
อืม ขึ้นยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคน รักเขา
ครับเด้อ
นะครับพี่ก็มองเอากุญแจรถได้เลย
นี่นะครับไป
เปิดประตูนะกุญแจรถนั่นแหละ
นี่ครับ
เอากุญแจรถเราไม่เอาลง
นี่แหละ ดอนสวน
นะครับ
บ่ต้องเลบ่ได้มาโดนนะครับเด้อนี่พี่
ไม่ได้มาโดนเลยพอ
โอ้เนาะ
เออ ไม่ได้มาโดนเลย
ระวังมองนี้เด้อนี่ ที่ว่าเธอมาเที่ยวก้อนที่ว่าพ่อนอนพ่อนี่
โอ้โหบอกเลย
นี่ต้นนี่
บ่อยากจะบอกถึงเลย
ครับเนาะ
อย่าง
อันที่ว่าไฟสีสีนั่นเฮาบ่เคยเห็น
อ๋อไอ้ ต้นโพอินเดียเท่านั้น
ที่โอ้เอาครับ
เออจุ๊บหัน เออ อย่างว่าไงแล้วพอเลย
ครับเด้อ
อย่าง โอ้ยเก็บข้อแม่งเขาก็ ครับ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี
ระวังเลยครับเด้อ เอาเบามอง
โอเคไป
เจ้ายาง
ไปแล้ว
โน่นนี่นั่นเด้อ
เออนั่นแหละ
ครับเด้อ
นะบางงานเป็นต้นโพต้นโพอินเดีย ต้นโพอินเดียเออ
ปัญหาโรงแรมวะ
ครับเด้อโอ้คุณดิ
แต่มันโรงแรมของเรา
แถวสุขุมวิทหน่วย
อืม
ห่วย
ว่า
โอ้ย
โอ้ยที่ไปเบียดเขาอย่างนั้นเนาะ
บ่เบิ่ง ว่ามันทางถนนใหญ่เถอะเด้อเออ
ว่าเป็นว่าเป็นปม
เอาลงทาง
นี้ท่านผู้ชม
นี่ครับเด้อ
มาเห็นเห็นนะครับมาขอโชคขอลาภ
นี่ครับ อันนี้คือต้นตะเคียนเด้นี่
แก้ว ดวงดี
เอาต้นยังนี่
นะครับต้นตะเคียนเฮ้ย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 
นี่ ตัวต้นตะเคียน
เฮ้ยอ่ามี
เอาอย่าง
งาไม่เนาะ
งาไม่ล้น
ฮะ
งาไม่ล้น
ไอ้ห้อง
งาไม่ล้นมาไม่ล้น
มาได้ มันต้นนี้ปะ
บุ้ง
มันเป็นการผูกเหลามาได้บ้างคะนี่
มันคือว่าอย่างนั้นฮะ เฮ้ยเพิ่น
เฮ้ย
เพิ่นเพิ่นคือเพิ่น
ฮะ
คงไว้มีข้างหน้า
เฮ้ย
เป็นยัง
ไปบ่ได้อันตรายยังสิบ่จังไดแล้ว
แม่นี่ยังอยู่หน้ากล้อง
ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
บ่เบิ่งก่อนมัน
ครับเด้อท่านผู้ชม
บ่น่าเชื่อก็เชื่อได้ตอนไอ้ไปใส่เบ็ดมันมีแนวขวางไว้อยู่อ่ะ
ไป ไปเบิ้งใกล้ๆกันไปขอเพิ่น
เราบ่ แนมเบิ่งก็ไว้ข้างหน้าว้าย
เฮ้ยพ่อระวังพ่อระวัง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 พ่อบ่เป็นหยังลมมาบังหันอาจอาจจะเป็นไอ้
บ่
กิ่งไม้ร่นอะไรบ่เป็นหยังบ่บ่ได้ไปที่เรียน
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะผู้ขามาดีมางามผมพอต้องแหลคนเดิมนุ่มอามคนเดิมเบาหม่องมาขอโชคขอลาภนะครับเนาะไปเอา
อ่าเราที่เรียนก็เป็นหยัง
มามาดีมางามครับบ่ได้มารบกวนบ่ได้มารบหลู่ปู่ย่าแต่อย่างใดนะครับเนาะ ดูในบ้านหวานในสวน
ผมบ่ย้านดอกมันมันบ่ฮู้จักทางแหม มันบ่เคยว่าเกี่ยวอยู่ว่า
นี่ครับ อันนี้คือต้นตะเคียน ต้นตะเคียน
เคยเห็นต้นตะเคียน
ครับต้นตะเคียนครับ
ต้นตะเคียนภาษาอีสานเพิ่นว่าต้นไม้แค้นพอนะ
อืม
ไม่แค้น
นี่ครับเด้อไปขออนุญาตบัตรคำผมพ่อทองแหล่คนเดิมมากับทีมงานนะครับเนาะกับดุมอามนี่ละอ่ะไป ขอโทษขออภัยอย่าตื่นอย่าถ่วงบุคขานะครับเนาะไปท่านผู้ชมขึ้นไปพร้อมพอทองเดิมคนแหล่ไฟข่อยก็เบิดแล้วละ ซอยในเด้อ ขอโทษขออภัยขอใส่รองเท้าขึ้นมาถอดใกล้ๆนี่ละ อืม ขึ้นระวังแน่ล่ะท่านผู้ชม
เบิ้งเบิ้งข้างล่างเฮาสำสำรวจเบิ้ง
นะ
ตรงนี้บ่ข้างล่าง
ขอโทษขออภัยนะครับเด้อผู้ขามาดีมางามอย่าตื่นอย่าท่วงผม มาดีมางามนะครับเนาะ
ฟ้าเห็นแต่เลขา
ดูนะครับท่านผู้ชม
เลขาบางอย่างครับด้วย
นี่เราเป็นสีละ
เนี่ย
มาหอดมาถึงเพิ่นนะครับเนาะผู้ขา
เลขา
โอ้ยมาดีมางาม
หนึ่ง
นี่ครับ
เห็นคักๆเอาไปยังท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมครับ
เออเรียกยังไง
ขาขอโทษขออภัยนะครับเนาะบ่ได้มาลบหลู่หยัง
โอ้ยไปไป
พอทั้งแหล่คนเดิมนะครับเนาะนี่ครับท่านผู้ชม
ไปก่อนนะ ไปไปไปก่อน
เอ่อ สาร
เตะเกี่ยวคุณไปเลย
เอ่อปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับเนาะท่านผู้ชมนี่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ อย่าตื่นอย่าโทษผู้ขานะครับเนาะมา
โอ้
ขามาดีมางามมาขอโชคขอลาภ มาบ่บ้องเขาไปนั่งหรือว่าปูสั่งปูหยังก็ได้ศาสตร์เสือดนี่
เดี๋ยวโมแมน
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ คอยเหยียบสกอต
โอ้ย
ฮะ
คอยเหยียบสกอต
คือวางสั่น
เหยียบหลุย
เอา
เฮ้ย
คือวางสั่น
หลุยสกอต
เออรู้สึกว่า
โอ้ยพอต้องแลผู้ใจน้ำเขาดอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขนลุกเนี่ยนี่ครับผมเก่าสามอยู่เลยนี่
เอออยู่นั่น
โอเคครับไปท่านผู้ชมไปครับ
แม่อยู่ครับ
เออนั่นไหม
โอเคครับ ฮะ
นั่นไหมเพดานไหม
ยังว่า เห็นแล้วนี่เด็ก
เออ
ขับมากงูที่แล้วกับเข่าเต็มเต็ม
อืม
มองนี่เลย
นี่ไหมตัวนี้นี่เออนั่น
โอ้แม่นอยู่ครับท่านผู้ชมว้า
ขับมากงูที่แล้วกับเข่าเต็มเต็ม
นี่
ชัดเจนเนาะ
อีหลี
นี่เก้าสามนี่โอ้
นี่เก้าสามครับเห็นอยู่เก้าสามท่านผู้ชม นี่ครับผม
เนี่ยเลขทะเบียนรถสามล้อที่เขาขี่ไปก่อเหตุ
อืมครับครับไป
นี่ครับผู้ชม โอเคเฮ้ย
เออเออเฮ้ย
เสียงหยังเบาหมอง
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ไปเขามานั่งเบาหมองปูสาดเร็วๆ
เจ็ดห้า
พ่อเสียงยังพ่อ
เห็น
เฝ้าเฝ้าเนี่ย
เอาพ่อ
เออ
พ่อชุดไทยก็หอยทั้งทันได้
เอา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 
ท่านผู้ชม
นั่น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 
ท่านผู้ชม
ช่วย
อืม
โหโคตรขนลุกเลย
โอ้
โอ้โห
ชุดไทยตัวนี้นี่
ชุดไทยยังมาบ่เห็นชุดไทย
เอาเมื่อกี้อยู่หันว่าบอก
บ่แม่นเฮายางมา
เลือก
เออ
เฮายางมาบ่เห็นเด้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ่นั่นเป็นจุดนั่นนะ
ไอ้บ้อง เอาสิเฮาบ่ต้องไปทำไปทวง
เออแม่นอยู่
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะไป
ถือว่า ถือว่าบ่ต้องไปทำทวงพ่อบ่ต้องไปทำทวงเฮานิ่งๆไว้ไปท่านผู้ชมโอเคครับเราไม่ได้ไปสนใจท่านผู้ชมโอเคครับ
มาดีมางามนะครับเนาะอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา โทษขอไว้นะครับเนาะ
พอสักก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมสวัสดีครับช่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมครับเบ้ามอง
ว่าเป็นยังเฮาบ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปเครียดของทางนี้เด้อท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เห็นชุดไทยที่ห้อยใช่ไหม บ่เป็นหยัง
คือคือมาเป็นไง
เอาสิ
คือมาได้
ให้คิดซะว่าบ่ต้องบ่ต้องคิดหยังหลายแล้วก็คิดซะว่าหรือว่าคนมาแกล้งกับพ่อให้คิดหรือว่ามีคนอาจจะมาแกล้งเขากับพ่อเพราะว่ามันมีคนมาตายเขาอยู่นี่
เออ
ต่างเขาก็ต้องได้ยินเสียงอันนี้ขึ้นมาบ่หันเปลี่ยนแล้วแหม
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
คิดว่าคิดว่าเขามาดีเขามาดีเขามา
เข้ามาดีว่าเป็นหยังดอก
เขามาขอโชคขอลาภเขามาดีนะครับท่านผู้ชม
ปู่ย่าเอ้ยลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลาน
เออ
น้ำตะโคนนัวอย่างนะครับคอยละเสียวประตูเพื่อเขาท่านผู้ชม
เด้ อ
ปูยาเอียงก็เอิด
ให้มองจุดจุดเทียนจุดยังดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มเอาลงก่อน
อืมพอเตรียมทูบเขาเดี๋ยวเอาทูบเอาทูบเอาทูบนี่มีทูบมาอยู่เพราะว่าหยิบมาขออย่างดีอืม
โอ้มาขอมาขอได้เพาะ
เนี่ยนี่เป็นทูบวิเศษ
อืมคืออะไรกัน
ตูวิทูบวิเศษ
จะพิสังเกตยังว่าบ่
ผิดอยู่นั่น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 
นั่นไอ้มองไอ้มองเห็นบ่เจ้าว่า
มันไปเองมั้ง
เจ้าว่า
เบาหมองเบาหมองเคยมาบ่นี่
เออ เออ ฮะ
นี่เพิ่นมาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนี่
ขอโทษขอให้เพิ่นไปกล่าวไป
บอก บอกแล้ว
อย่าตื่น
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาเขาอาจจะคิดแล้วบ่เป็นหยัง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 คอยพยายามนิ่งๆไว้ทุกทีคอยสิห้องบ่เด้ผมพยายามจะนิ่งๆไว้ท่านผู้ชม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไฟแช็กมันห่อนมือโอ้ย
โอ้ยเสียวหลังอยู่นี่
โอ้ยมองเอ้ย้จนไฟมันไฟเฮ้ย
โอ ยนุ่มอาม เมื่อกี้นี่ขันข้างหน้าผมมีอย่างนี้อาจไปเลยดินี่โอ้ยไม่ใจมันหินบ่มี
ยุ่งหลายบ่อยากให้ยุ่งมานำ
อืมฮะ
อยากให้ยุ่ง
กันยาบ่
อืมยุ่งหลายสำหรับกัดน้ำหน้าน้ำหยัง
สาธุสาธุเด้อกูเด้อ
พุ่นละสิงหาบ่
เอาไอ้มอง ไอ้มองเอาถูกจุดแล้วได้นี่เด้อ
ได้
นี่ใหม่
อีเด้อปู่ย่าเอ้ย
อืม
ตัวได้งามก็แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ลูกหลานเห็น
จะเทียบไปใส่เทียนบ่
นั่นล่ะเออ
บ่เทียนมันละลายมันห่อน
มัน
จอดจอดเสียบหมองการทูบเลยนี่หมองทูบเลยพี่ข้างล่างดิ
โอ้ เดี๋ยวตัวนี้มองนี่ก็ได้
เออ
ได้ปะ
มันได้อยู่
นี่สั้นไว้นี่ก็ได้
อืมโอเคนะเอา
เทียนจุดไปบ่ตัวมาจุดนี้จุดถูกใกล้ๆนี่เทียนแต่เอามาตั้งกันนะ
เนี่ย
วันนี้ท่านผู้ชมมาวินกับป้าต่อยไม่ได้มานะครับเพราะว่าเพิ่นอยากเกี่ยวเขาอยู่เพิ่นเกี่ยวเขาทั้งกูเขาทั้งตากเขาทั้งเคลียร์เขาแม่ท่านผู้ชม
อืม
หลายๆอย่างเพราะว่าช่วงนี้ครับ
ก็ นอนเฝ้านำบ่หมดหมดหมดสิเอาหมดที่มันคนเอาเขา
แมนแมน แมนเพราะช่วงนี้มันมันมันทุกทุกเฮี้ยนทุกซ่านแหละที่เขาเกี่ยวเขาเขาต้องมีการนอนเฝ้าเฝ้าเขา
เออ ก็ระวังนะ
เฝ้าระวังนะครับเพื่อว่าไงเขาบอกไงภาษาบ้านเราคนรักเขา
เออ
เออนะครับ ตัวไอ้รักเขาบ่ย่าน ย่านเลขใช่ไหม อยากให้เลขเขา
เอออย่าเล็กรักเขา
เขาบ่ย่าน
อย่าเล็กรักเขา
อย่าเลขลักออกตัว
อืม นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกันนะครับขอบปูดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงเดือนที่ดอนสวนนะครับ คือไม่ได้มาที่นี่ หลายบ่เป็นจักงวด
หลายงวด
หลายงวดเนาะ
ครับ
อืมนะครับท่านผู้ชม
ซึ่งผมกับครั้งแรกครับปีมานี่
พี่คำม่องก็คือมาครั้งแรกท่านผู้ชมนะครับ
รู้สึกว่าผมพูดยิ่งลูกจากกาอยู่เลย
อืม คนลุกดีกว่านะพอเนาะ อ้าว พร้อมไป
เสียงแปลก
แม่น
แต่ว่าอย่าไปสนใจกับเสียงเด้อเพราะว่าเฮาใส่สมาธิเด้อครับ
เดี๋ยวมาที มีเสียงอย่างไรไม่ต้องไปทำผ่านไปเลย
บอเสียงเสียงแบบนี้คุณคุณคือยังอยู่ภูเขา
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอานุ่มอามบอกเพิ่นก็ได้
สาธุสาธุสาธุเด้อปูดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี ผู้ขาลูกหลานนุ่มอามคนเดิมพ่องแลคน
เฮ้ย
ดูแลไปมาลูกด้วย ดูแลลูกด้วย
เฮ้ยเห็นหยัง
ยายมอง
เฮ้ยนั่นนั่นมันยินอยู่เออ ดูแลไปลูกด้วย
ไอ้มองก็ขนลุกนี่
ขอโทษขออภัยครับ
พ่อขนลุกเลยพ่อไอ้มองไอ้มองเป็นหยัง
มาดีมางามครับผู้
ปูเอ้ยปูเอ้ยไอ้มองมาดีนะปูเด้อบ่ได้มาลบ
ขอโทษขออภัยลูกหลานบ่ได้มาลบลุยนะครับน้องบ่าวมองคือพนักงานของพ่อทองแหล่คนเดิม ครับอย่าตื่นใจตัวผู้ขาครับ
ไอ้มองมามามา
มา
ไอ้พวกเป็นพวกเป็นยังเป็นยังยัง
มา
เฮ้ย
ไอ้มองเป็นยัง คอยดูดิคอยขนลุกทั้งตัวเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นใส่กระโจมแดงไหม
กระโจมแดง
ถือมีดาบเลยสี่มาสี่มาทางไงล่ะ
วางไหน
สี่มาทางไงเหรอสี่มาเออ เมื่อ
อืม
ว่า ท่านผู้ชมครับ
มันบ่เป็นหยังเพราะว่า
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ให้มีสติ
สาธุสาธุเด้อปูเอ้ยพี่เขามองเพิ่นบ่ได้มาลบหลู่ปูลูกหลานก็บ่ได้มาลบหลู่ปูลูกหลานมาขอโชคขอลาภปูงวดนี้มาขอโชคขอเบอร์
มา
เด้อลูกหลานมาดี มางามๆบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดแต่ลูกหลานเฮ็ดผิดพลาดประการใดกับทีมงานลูกหลานก็ขอโทษขออภัย
ขอย่อ
ปูเด้อ
เพิ่นบ่เห็นหยัง
เออ ไอ้มอง
บ่ดีสนใจ เว้ย
ไอ้มองเอาเอาถูกกัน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 
เก็บถูกเก็บถูกไปบ่ทันคอดใส่ดอกลุงอามตกเกา
เดี๋ยวก็ สาธุสาธุเด้อปูเด้อปูดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีลูกหลานมาขอโชคขอลาภปูบ่ได้มาลบหลู่ปูแต่อย่างใดเลย มาตั้งใจมาหาปูบ่ได้มาลบหลู่ปูตั้งใจมาขอโชคขอลาภปูโดยตรง และ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เพิ่นเบิ่งปูอยู่ตอนนี้ ลูกหลานมาขอ โชคขอลาภปู่ของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ปู่เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภอีหลีบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดขอโทษแทนพี่คำมองน้ำถ้าลูกหลาน ทีมงานลูกหลานเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะปู่เด้อสาธุ
หูเท่าว่า ผู้ข่าวอาจจะหูเท่าว่าถึงการ
แมน คนลูกเลยไอ้มอง จบจังๆได้ว่าไอ้มองมัน
สะดุ้งตื่น
ฮะ
ถือมีดมีดดาบนุ่งใส่กระโจมแดง มีอันก็ยังเงินนั่นเงินฝ่ายบอกคือเสียกเยอะดิผูกคอสีแดง
ฮะ
สีแม่งเสีย
ยังน้อยไอ้มอง คือเป็นยังสั้น เฮ้ยพ่อ คนลุกเลยพ่อ
เพิ่นบ่เห็นหยังดอก
เซียมซีไหม
เฮ้ย
เพิ่นบ่เห็นหยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไร
สาธุปู่ใหญ่เอ้ยลูกหลานขออนุญาตบาปคำ ลูกหลานอะไรมาลบหลู่
อันนี้ไส
เซียมซีอยู่ในกระเป๋า
สาธุ
เฮ้ยเซียมซีอ่า บ่มี
อืม
ลืมติ
เซียมเซียมซีลืม
บอกหมู่เพิ่นได้ไหมคันว่าลืมก็บอกหมู่เพิ่นถึงเพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าเฮาลืมสิบสี่
บ่เมียน เอามาเซียมซีออกออกข้างนอกมื้อนี้เก็บกระเป๋า เก็บกระเป๋าจัดธูปจัดเทียนไหมลืมออกมานำปูขอเลขธูปเดียวพอจบข่าวได้ปู
ลืมเรียกเซียมซี
แสดงว่าเพิ่นหรือว่าเพิ่นจงใจบ่ให้เฮาเอาเซียมซีมาพร้อม
บ่อาจจะเป็นไปได้
มันเป็นการลืมแหม
อืมไม่เคยกินหอด
นะครับท่านผู้ชม
ถ้าพวก
ท่านผู้ชมหมาเห่าพร้อม
เรียกทูบไทยปักไว้ไทยบ่อน
อองสี่ เดี๋ยวเราหันกล้องไปเลย มองเจ้าใจเย็นเจ้าไม่ต้องไปนี่เจ้าให้จิตใจดีให้มีสติ
ให้มีสติ พ่อว่าบ่มีหยังก็บ่มีหยังดอกบ่ว่า
บ่มีหยัง เออบ่มีหยังให้มีสติดี
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกครับ ปู่
เพิ่นบ่หยัง
ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีเพิ่นใจดีใจงามตัวเพิ่นอาจสิหยอกแล้วครับเนาะผู้ขาขอโทษแทน
เนี่ย
บ่เพิ่ง
เอ่อทีมงาน
เพิ่งมาใหม่นำเหรอวะ
นะครับเนาะอย่าตื่นอย่าถ่วงเป็นคน
พอลูกหลานมาดีนะครับท่านผู้ชมอืม
มาดีครับบ่มีอันตรายหยังหรอกครับจะติดผู้ขามาด้วยใจครับ
เมียน คนลุกดีครับผู้ชม
ขอโชคขอลาภให้หมู่เพิ่น
นะครับโอ้เป็นเป็นปอบขนาดเลยท่านผู้ชม
เอฟซีพ่อทองแหล่หรือเอฟ ซี หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับเนาะท่านผู้ชมก็ นี่แหละครับคือก็คือเพิ่นให้แหละเพิ่นก็สิว่า
คือเป็น
แน่นอนล่ะ
อืม
แต่ว่าเห็นให้เห็นแท้วะเห็น
เห็นเลขบ่
เห็นตัวคนนี่ล่ะ
เห็นโตคน หนุ่มอาม
อืมคนลุกเลย
เฮายังบ่เคยเห็นเลยแต่ว่าได้ยินแต่เสียงกอกแก๊กมีบ่ว่องนี่เห็น
ยังไม่เคยเห็นเลยขอยยังไม่เคยเห็นเลย
เห็นตัวคน
คอย
ยืนอยู่หม่องผาสีนั่น
โอ้โหตกใจ
มองหน้าต่างบ่มองนี่เป็นหน้าต่างบ่
มันผมบ่รู้ว่าอิหยังตัวผมรู้แต่ว่าหม่องผาสี
แต่ว่าสายตาพ่อเบิ่งมองนี่เป็นหน้าต่าง คือแม่นบ่แม่นคือแม่นตาลาย
กับมีความรู้สึกว่าคือจัง
บ่แม่นหน้าต่างหรอกเป็นไม้เขาเพิ่นตีกั้นไว้
คือจังหน้าต่าง
โอ
นะตีตีตีไว้แล้วเอาไม้เอาหยังมาห้อยซื่อนะ
้ พ่อเข้าใจว่าหน้าต่างแต่ว่าบ่แม่นหน้าต่าง
อืม เอาท่านผู้ชม เอางี้ดีกว่าเรามาดูเลขธูปเดี๋ยวเรากลับเลยทุกคนแล้ว อืม
โอเค
ไปโอเคครับ
เอ๊ะ
ห้องไหนดี
ถูกไหมมือ
บ่แม่นพอเอามือวางไว้จังซี่ คือเย็นแห้งเถอะพอเอามือไปว่างถือบองคือบ่มีลมแต่ว่าคือเย็น ถูกมือยังไว้ดีบ่กัน
อืม
ไปเฝ้าพระเพิ่นเบิ่ง
ไปท่านผู้ชมโอเคครับเกิดไฟไหม้ครับผม
ไป ไปปัดที่นี่
นี่นี่ท่านผู้ชม
เบิ่งดุมอามท่วงหยังเบิ่งหยังนะครับเด้อ
ไฟไหม้จริงๆท่านผู้ชม
อืมครับ
โอ้โห
เอา
เบิ่งดูครับไฟไฟใหม่ไปเบิ่งกันเบาหม่องเจ้า
บ่ข้างล่างมีไฟอยู่ข้างล่างมี
นี่นี่มอง
หือ
ครับท่านผู้ชมนี่ล่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะ เลขทูปท่านผู้ชมมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้
เบามองเห็น ไฟ เป็นหยังเลขถูกมันใหม่เครื่องหนึ่งบ่ใหม่เครื่องหนึ่งสติท่าน
บอมันเป็นยังไงมันเป็นหา
อืม
หาสามอย่างนี้
ครับ
ถ้าว่าหาสามสี่กับหาแปดสี่ เพราะว่าผมดูจากลักษณะ
อืม
คือมันดู ได้หลายแบบห้าสามแปดห้าแปดสี่หรือห้าศูนย์สี่ นะครับ
เบิ่งกันเลยครับเด้อ
ตามนั้นเลย นะครับโอเคไม่ใหญ่สอนนะครับ
แปลว่า
อยู่แท่นเจ้าแม่นั่น
ก็จะประมาณโอเคละ
อยู่แท่นเจ้าแม่นั่น
เฮ้ยอยู่แทนเจ้าแม่พระนานุบาม
หาเก็บ หาเก็บ
เจ้าเห็นหาคิดบ่มอง
แม่นเห็นหาเก็บ หาเก็บหรือเก็บหานี่ล่ะ
<coughs> ใส่
นั่นแหละ อยู่แท่นมัน
อืม
ยังไม่
กับเบิ้งบอกข่อยเห็นเป็นสี่แปดหกเลย
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเด้อที่ว่าพอต้องแลซองนะครับเบิ่งเอา
มองมือเพิ่น
เกิดขึ้นได้เบิดนะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมเลขต้องขึ้นตรงมือเพิ่น โอ้ข่อยเห็นไอ้มอกไอ้มองข่อยขนลุกเลยท่านผู้ชมเลย
เนาะบางหันพอตื่นยางคักเลยยานคือกันนี่ขนลุก
อืม ขนลุกอย่างแห้งเลยท่านผู้ชม
บ่ได้ต้องไปใส่บาตร
เออเราไปใส่บาตรได้เจ้าไอ้มองเด้อ
แม่นอืม เคยเป็นแบบนี้เพราะว่าบ่เคยมาแม่นบ่
บ่ เพิ่นอาจจะให้เฮาเฮ็ดบุญให้เฮาเฮ็ด
อุ้ยหมาหวนไอ้มองเอ้ย ไอ้มอง
เสียงหยัง
ส่วนบุญกุศล
พ่อ หมาหวน
เสียงหยัง
แม่
หมาบ่นี่
หมาหวนเออ
ท่านผู้ชม
โอ้ยเสียงหมาหอนท่านผู้ชม
ฟังไว้นะครับเด้อนี่แหละคือ นี่แหละคือนี่นะครับมุด ช่องว่าต้องแล
เดี๋ยวนี้เสียงหมาหอนท่านผู้ชม
บางคนเดิมนี่แหละมาหาให้แต่ท่านนี่หรือว่าจะมาสิเจออย่างแน่นะครับเนาะ
คือผมพย พยายามจะนิ่งๆไว้นะครับโอ้โห พยายามจะนิ่งไว้ช่วงนี้จะเป็นหน้าหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ
ปะพ่อไป
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม
ปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นเห็นเลยอ่ะ
พ่อยังเดี๋ยวครับท่านผู้ชม
เห็นเห็นเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเบิ้งเรียกถูก
อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเบิ้งเรียกถูกลุงบามขานแล้วติว่ามีหยัง
พ่อพ่อครับ เออ มันเป็นคล้ายๆหาศูนย์สี่หาแปดสี่หาสามสี่ เลขถูกไหม
อืมอ่า
อืม
เดี๋ยวยังสิแต่ว่าพอท้องเรียสิฟันธงให้นะครับเด้อ
คอยเสียวประตู จ้องเบิ่งประตูด้วยท่านผู้ชม
ฟันธงว่า
ดูประตูอย่างเดียวเลย
พ่อผมลงก่อนได้พ่อ
ห้า
อืม
ห้าสามสอง
ดูประตูอย่างเดียวเลยท่านผู้ชม
อันนี้ครับเด้อคือพอต้องเรียฟันธงให้หมู่เจ้าห้าสามสองนะครับเนาะ
ไอ้มองเตรียมไฟนะ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ มีหยังคือ เตรียมเบาบ้องเจ้า
อืมประตูประตู
เดี๋ยวพอต้องแลผ้าเพิ่นเบิ่งหนีก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวแว่งประตู
นี่เด้อครับเนาะนี่ละ
ผมเห็นโอ้ยผมเห็นแบบ
ท่านผู้ชม
อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มองอีหลีไอ้มองอีหลีไอ้มองอีหลีใจเย็นใจเย็นใจเย็นบ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังเอาค่อยๆลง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 
พ่อเอ้ย
เดี๋ยวพ่อยังไม่ทันได้ใส่หยังเลย
พ่อพ่อค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุก
ได้ยินเสียง
บ่บ่บ่ต้องคิดอย่างไรบ่ต้องคิดอะไรค่อยๆกลับค่อยๆกลับมาเฮาเลยนี่นี่มาเฮาแล้ว
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว หมาก็หอนพอ เดี๋ยว
ขอลงก่อนขอลงก่อนมาเฮาแล้วมาเฮาแล้ว
ไปลงไป จอดใช้รองเท้าก่อน
เกิดเกิดค่อยเกิดค่อย
เพื่อเมียงก่อนใส่รองเท้าขึ้นมาว่ะ
บ่ฮู้
บ่ได้ขอไปสิ
ผมแต่ว่าพ่อขออยู่
โอ้ยหลีว่ะเอออยากได้รองเท้า
นั่นอีหลีไอ้มองเจ้าอีหลีเจ้ามีความผิดด้วยน่ะ
แม่น
พ่อก็ใส่กันแต่พ่อขออยู่
เออบ่ขอแต่ผมบ่ได้ขอนั่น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 
เพราะว่าพ่อขาบ่ดี โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอย่างเลย
นั่นนั่นนั่น
เป็นหยัง
นั่น
มึงว่าบ่เห็นบ่
บ่บ่มีอย่างเลย
ไปบ่บ่ ท่านผู้ชม
ไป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  ไปไปไป
อุ้ยดูอันนี้ชุดที่หอยบ่เอาเลย
โอ้ย นี่หยัง เดี๋ยวผู้ชม ผมดูปาม เออ เออ นี่แม่ชุดนี่แม่พ่อเงินตัวดีละนี่ พ่อเงินเงิน นี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม บ่ได้เด้พ่อทองเลียอยู่โดนบ่ได้เด้ครับ โอ้เอา เสสักเสใส่ เจ้าเฮ้อ ไฟฟื้นเอาบ้าเบิดบ่นี่ ตี ไป นี่ครับเด้อท่านผู้ชม นี่เลยครับนี่พ่อทองแลคนเดิม ขอลาเลยครับเด้อเดี๋ยวบ่ไหวต้องเฝ้ากลับด้วยนี่มูเจ้า นี่นะครับ เฮงๆรวยๆสวยๆงามอย่าลืมกดติดตามช่องพ่อทองแหลคนเดิมหรือมาคนเดิม นี่ครับเด้อพ่อ ราตรีสวัสดิ์พ่อทองแหลคนเดิมเฝ้าไปได้ดิ ญาติอยู่สวัสดีครับเฮงๆรวยๆสวยๆงามไปอืม